สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้าน 1,800 ดอลลาร์ ทำจุดสูงสุดที่ 1,807 ดอลลาร์ ปัจจัยหนุนราคาทองคำมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ภายหลังจากที่สหรัฐประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เดือนกรกฎาคมออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตัวเลขจริงออกมาเพิ่มขึ้น 8.5% เมื่อเทียบปลายปี ขณะที่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 8.7% ทำให้นักลงทุนก็มีการคาดการณ์ว่าการประชุมในเดือนกันยายนเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.5% ซึ่งถ้าเกิดเราดูข้อมูลจาก CME Fed Watch เช้านี้ มีโอกาส 57.5% ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5% แล้วก็มีโอกาส 42.5% ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.75% นะคะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำ อย่างไรก็ดีทองคำก็มีแรงเทขายออกมาเช่นเดียวกันนะคะ ภายหลังจากที่ขึ้นไปแตะ 1,807 ดอลลาร์ ปิดตลาดก็เลยมีย่อตัวลงเล็กน้อย ปิดที่ 1,791 ดอลลาร์ ลดลงไป 1.9 ดอลลาร์ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust ขายทองคำออกมาเมื่อวาน 1.74 ตันค่ะ สำหรับคืนนี้ติดตามอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาอีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนกรกฎาคมตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% เมื่อเทียบปลายเดือน แล้วก็เพิ่มขึ้น 10.4% เมื่อเทียบปลายปี ก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงเช่นเดียวกับดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ เพราะว่าเดือนมิถุนายนดัชนีราคาผู้ผลิตเพิ่มขึ้น 1.1% เมื่อเทียบปลายเดือน แล้วก็เพิ่มขึ้น 11.3% เมื่อเทียบปลายปี หลังจากที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะ เคยขึ้นไปแตะ 120 กว่าดอลลาร์ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระดับ ต่ำกว่า 100 ดอลลาร์แล้ว สำหรับแนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,780 ถึง 1,810 ดอลลาร์ ระยะสั้นให้แนวรับ 1,780 ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับ 1,770 ดอลลาร์ ขณะที่ให้แนวต้านที่ 1,800 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,810 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งเมื่อวานช่วงเย็น 30,200 บาทนะคะ ระยะสั้นให้แนวรับที่ 29,800 บาท แล้วก็ 29,700 บาท แนวต้าน 30,100 บาท แล้วก็ 30,250 บาทค่ะ สำหรับเงินบาททิศทางที่ผ่านมานะคะแข็งค่าขึ้นมาในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ค่ะ แล้วก็เมื่อวานก็ แข็งค่าขึ้นมาอีกนะคะ4สตางค์ ปิดที่ 35.29 นะเมื่อวานมีการประชุม คณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาตินะคะก็มีมติปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% เป็น 0.75% นะคะซึ่งก็ทิศทางก็น่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มเป็นขาขึ้นสำหรับประเทศไทยแล้ว นะคะก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเลยนะคะนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2561 นะคะหรือประมาณรอบกว่า 3 ปี สำหรับทิศทางเงินบาทอาจจะแข็งค่าขึ้นได้ต่อนะคะแต่ว่าแข็งค่าขึ้นอาจจะมีเริ่มมีกรอบที่จำกัดแล้ว ให้แนวรับที่ 35 บาทนะคะแล้วก็แนวต้าน 35.40 ถึง 35.50 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ